เอาละวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันสินะ ก็ไปหาเพลงอะไรฟังหน่อยแล้วกัน หาเพลงอะไรฟังดีกว่า ศักดิ์สิทธิ์ใครอะ หวัดดีเพื่อนนะหวัดดี ฮะใครอ่ะ เฮ้ย ใครดูอะ เดี๋ยวหนึ่งนะขอหาอะไร ขอเช็คดูหน่อยนะ ศักดิ์สิทธิ์ใครอะ หวัดดีเพื่อนนะหวัดดี ขอหาเพลงฟังก่อนแล้วก็ค่อยไปเล่นเกมกันนะ
สิวปล่อยไว้จะกลายเป็นรอยดำ
ก็ดีนะ
ใหม่ Garnier Bright Complete Anti Acne Serum เข้มข้น
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะ ขอย่อหน้าต่างกันมาก่อน สดไม่ชื่นมาก โอเค เพลงมา เอา เจ๊เพลงไม่อยู่อ่ะ อยู่จังหวัดอะไร แม่ดูตอนนี้ดูจังหวัดอะไรนะแม่ ดูจังหวัดอะไรนะ ให้ถึงอาศัยอยู่เนี่ย
กรุงเทพเนี่ย
โอเคโอเคหนูลืมอ่ะ แม่สนใจอะไรนะหนูจะพูดอะไรคนเดียวหนูไลฟ์สดไลฟ์เล่นเกมอยู่
จะแกงอ่ะ
บอกที่อยู่เลยนะแม่ ฮะ
ถนนจะแกงอ่ะ
ไอ แคดีทู เน็ตช้าจังนี่ ช่างมัน มาสร้างบ้านกันดีกว่า เน็ตช้าจังนี่ อายุเท่าไหร่ 11โอเค ปิดดอกละ คงไม่ฟังเพลงไม่น่าได้หรอกนะ แล้วพูดคุยกันแล้วกัน ไม่ประมาณ10 ปีเลย ใช่ฮะ อุ้ยตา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 ย ไม่อยากกดก็แชท อายุเหมือนกันเราเลยแล้วก็อายุ11เหมือนกันอู้เจอเพื่อน เพลงอาจจะ กระตุกจังวะ
พี่จูมาไหม
กระตุกกระตุกกระตุก โทรศัพท์มัน ค้างเหลือเกินโทรศัพท์
ว่ามา
แป๊บนึงนะเขาเปิดหน้าจออีกค้างแป๊บนึง มันกระตุกจังวะ